เพียงเป็นเงิน
เงินไปหาเอาเองนะคะเดี๋ยวส่งให้ทุกเดือนทุกเดือนนะคะ
ค่ะ เยอะๆหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ใกล้ครบรอบหนึ่งปีการจากไปของดาราสาวแตงโมนิดา วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้แล้ว แต่กลับพบว่าวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ติ๊กต็อก ของแตงโมกลับมีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง โพสต์คลิปแม่จิ๋มพนิดา คุณแม่ของแตงโมหลังได้รับของขวัญจากลูกสาว ไปติดตามชมได้ในคลิปค่ะ
หยิบนะ มา เอานั่งเดี๋ยวป๊าป๊าเถอะให้จะได้นั่งติดกัน
โอ้ย
โหยอะไร
โอ้ย
กล่องสุ่ม
กล่องสุ่มใช่กล่องสุ่ม
อินดี้พาย
ลองดูลองเปิดดู
ใครได้บ้างเนี่ยกล่องสุ่ม
ของคุณแม่หมดเลยไง มีอะไรบ้างอ่ะ
โอ้ยมันแปลกๆนะ
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
มีตังโห
สวยไหม
ก็ดู
อ่า
สวย นี่อะไรเอ่อ
อันนั้นเป็นกุญแจแบบว่าหอมที่ห้อยกุญแจ
อ๋ออ๋อนี่กล่องสุ่มจริงป่ะ
ใช่
เพียงเป็นเงิน <laughs> เพียง
ยาดาลุ้นยาดามีลุ้นด้วย
เพียงกระเป๋า
โถโถโถ
วาเลนติโนนะจ๊ะ
ใส่เงินหรือเปล่า
ใช่
ไอ้วาเลนติโนสำเนียงนี้มันสำเนียงอิตาลีนี่
ไม่มีเงิน
ยังต้องไปเติมเอาเอง
ไม่มีเงินต้องไปเติมเอาเอง
นี่
อ่า
มีลูก
ไหนขอโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่มีลูก
ยาดายาดาจ๋าเดี๋ยวนะ
มีลูก
อื
ลูก
ม เงินไปหาเอาเองนะคะเดี๋ยวส่งให้ทุกเดือนทุกเดือนนะคะ
เยอะๆหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
เขาคืนนี้เขาก็ไม่เอานี่อ่ะก็เอา
ในคลิปนี้เป็นตอนที่แม่จิ๋มเปิดกล่องของขวัญ แตงโมพูดว่าเป็นกล่องสุ่มของแม่หมดเลย ภายในมีต่างหูและกุญแจ นอกจากนี้ยังมีกระเป๋าสตางค์ใบสีแดง และแม่ยังถามว่าใส่เงินหรือเปล่า ก่อนจะลุ้นเปิดกระเป๋าสตางค์ซึ่งมีแต่ภาพของแตงโม โดยแตงโมพูดในคลิปว่าเงินไปหาเอาเองนะคะ เดี๋ยวจะส่งให้ทุกเดือนทุกเดือน แม่เลยบอกว่าเยอะๆหน่อยนะคะ ก่อนที่แตงโมจะบอกว่าได้ค่ะติ๊กต็อกดังกล่าวยังพบว่าได้มีการโพสต์คลิปของแตงโมล่าสุดคือเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาอีกสองคลิป โดยหลายคนเห็นแล้วต่างบอกว่าเป็นคลิปที่ไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อน ทำให้มีคนเข้ามาตั้งคำถามว่าใครเป็นคนโพสต์คลิปเหล่านี้ และบางคนเชื่อว่าเป็นฝีมือของบังแจ็ค เพราะมือถือของแตงโมน่าจะอยู่ที่บังแจ็ค ก่อนหน้านี้แม่แตงโมออกมายอมรับว่าเป็นคนส่งมือถือแตงโมไปให้กับบังแจ็ค แต่บังแจ็คก็บอกว่ากู้ข้อมูลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้ส่งข้อมูลกลับมาให้กับแม่แตงโมแล้ว ต้องติดตามกันว่าในวันที่ครบรอบการจากไปของแตงโมจะมีความเคลื่อนไหวจากช่องทางโซเชียลที่เป็นของแตงโมอีกหรือไม่ ซึ่งใครเป็นคนโพสต์ตอนนี้ยังเป็นปริศนาอยู่
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ ติ๊กต็อก ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ